ที่สี่เยอะ ค่ะ
ซึ่ง sentiment มันจะเป็นอย่างนี้ไปทั้งปีไหมครับ
ก็น่าจะไม่ต่างกับ quarter ที่หนึ่งมากนักค่ะ
ไอ้ไซส์ยอดขาย30,000กว่าล้านของปีที่แล้วอ่ะมันเป็นอันดับที่เท่าไหร่ของตลาด
ถ้าเทียบกับใน peer ธุรกิจเดียวกันเราเป็นเบอร์สี่ค่ะ
ตัวงบลงทุนขยายสาขานี่เราใช้เท่าไหร่คะ
สาขาหนึ่งเนี่ยเราใช้งบลงทุนก่อสร้างเนี่ยประมาณ500กว่าล้านนะคะแล้วก็มี สต็อกอยู่ที่ประมาณ300กว่าล้าน ค่ะ
ก็คือ
ก็ปีนี้ก็จะ3สาขาค่ะ
ดูโฮมเนี่ยคือสามสาขาแล้วก็ดูโฮม
To Go ดูโฮม To Go จะเป็นไซส์เล็กนะคะไซส์เล็กของเราก่อสร้างประมาณ10ล้านบวกลบ ค่ะก็ไซส์เล็กเนี่ยจะเปิดประมาณ6สาขาค่ะ
ที่มองว่า sentiment ทั้งปีน่าจะใกล้เคียงกับ Q1 คือหลังจากเลือกตั้งแล้วก็ยัง
ถ้าหลังจากเลือกตั้งน่าจะดูดีขึ้นหน่อยนึงหลังจากที่รัฐบาลฟอร์ม ค่ะ
ก็คืออาจจะต้องหวังเป็นช่วงไตรมาสสุดท้าย
ก็น่าจะเป็น second half ค่ะ
มองปัจจัยบวกอะไรไว้บ้างไหมครับสำหรับ หลังจากนี้ของการขับเคลื่อนทางธุรกิจ
จริงๆปัจจัยบวกของดูโฮมก็จะมีเรื่อง GDP ประเทศไทยที่ขยายตัว นะคะเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นถือเป็น positive factor สำหรับเรา ค่ะ
ปัจจุบัน Same Store Sales Growth อะค่ะเราอยู่ในอัตราประมาณเท่าไหร่อะคะการเติบโตหรือยังติดลบ
Quarter ที่1ติดลบตามที่เราประกาศไป ค่ะ
คาดหวังว่า Q2 เป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็น่าจะดูดีกว่า quarter ที่1 ค่ะ
เป็นบวกไหมคะ
น่าจะก็ต้องรอลุ้นดูสักหน่อยนึงงบยังไม่ได้ออกค่ะ
ทั้งปีจะเป็นบวกได้ไหมคะ
ก็คาดว่าจะเป็นอย่างนั้น
digit เดียวหรือว่า double ค่ะ
อาจจะเป็น one digit ค่ะ
ทีนี้ลูกค้าเราอะค่ะสร้างบ้านซ่อมบ้านกลุ่มรักบ้านนะคะถ้าแบ่งสัดส่วนกลุ่มไหนใหญ่กว่ากันประมาณสัดส่วนเท่าไหร่
จริงๆสำหรับบริษัทเรากลุ่มที่เป็น construction กินไปประมาณ 40% นะคะแล้วก็ซ่อมประมาณ 30% ค่ะที่เหลือก็จะเป็นตกแต่ง ค่ะ
การขยายสาขานี่เม็ดเงินเราใช้จากไหนบ้างครับ
จริงๆเวลาเราขยายสาขาก็จะมีเงิน cash flow จากการบริหารจัดการของกิจการส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็มีจากธนาคารด้วยส่วนหนึ่ง ค่ะก็คือจากสอง source of fund ค่ะ
ช่วยย้ำหน่อยครับสามสาขานี้ทยอยเปิดช่วง
ใน quarter ที่3แล้วก็ quarter ที่4ค่ะ
ทีนี้เลือกบุกภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางเพิ่มอันนี้มองปัจจัยอะไรที่เป็นสองภาคนี้อะค่ะ
จริงๆเราเลือกจังหวัดที่เป็นจังหวัดใหญ่ก่อน ค่ะแล้วก็เชียงรายเนี่ยเป็นจังหวัด หนึ่งในจังหวัดที่อยู่ใน target ของเราค่ะแล้วก็ปัจจุบันนี้เราทางภาคเหนือเราก็จะมีแค่ เชียงใหม่กับพิษณุโลกแค่นั้นค่ะเชียงรายเป็นจังหวัดที่3ส่วนอยุธยาก็เป็นจังหวัดใหญ่อยู่แล้วนะคะก็แล้วก็เป็นจังหวัดที่มีนิคมอุตสาหกรรมเยอะด้วย ค่ะปทุมธานีก็เช่นเดียวกัน
ถ้ารวมแผนการเปิดสาขาในปีนี้อีก3สาขาที่เป็นสาขาใหญ่รวมแล้วเราจะมีกี่สาขา
ก็ปัจจุบันนี้21 21บวก3เท่ากับ24
อันนี้คือเป็นสาขา
ไซส์ใหญ่ ค่ะส่วน To Go เนี่ยปัจจุบันนี้มี8ต้นปีเราเปิดไปแล้ว1ก็จะบวกอีก6ค่ะ
การขยายสาขาในช่วง3ปีจากนี้ค่ะตั้งเป้าไว้เท่าไหร่
ก็ตามที่เราแจ้งทางตลาดหลักทรัพย์เลยค่ะก็จะประมาณที่36สาขา ค่ะ
เฉพาะสาขาใหญ่ใช่ไหมคะ
เฉพาะสาขาใหญ่ค่ะ
แล้วสาขา To Go อะค่ะ
สาขา To Go เนี่ย เนื่องจากเป็น business unit ที่เราเพิ่งเปิดนะเพราะฉะนั้นเรา ก็ ดู bottom line <laughs> เป็นหลักต้องบอกตามตรงเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าปีที่แล้วเนี่ยเราเปิด To Go น้อยนะคะเราปรับปรุงการทำงานต่างๆนานาแล้วก็ตามที่เราแจ้งทาง investor ไปหลายๆครั้งว่าปีที่แล้วเนี่ยผลประกอบการของ To Go ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นเราก็กลับมาเปิด To Go ทีนี้ plan ต่อๆไปเดี๋ยวต้องดูว่า performance เขาเป็นยังไงค่ะ
สรุปก็คือผลงานในปีนี้อะค่ะเราคาดหวังว่ามันจะมีโอกาสฟื้นตัวในช่วงครึ่งปีหลังหลังจากมีการเลือกตั้งแล้วก็เศรษฐกิจมันเติบโตขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ปัจจัยที่ยังเป็นอุปสรรคอยู่อะค่ะในปัจจุบันมันเป็นปัจจัยอะไรบ้างอะคะ
จริงๆ อุปสรรค มากมายเนี่ยไม่ค่อยมีนะคะเพราะบริษัทเราเป็น retail เพราะฉะนั้น อุปสรรคต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น external factor ซึ่งหลายๆตัวถูก มันค่อนข้าง stable ไปแล้วก็จะมีอีกอันนึงที่เป็น challenge ก็จะมีเรื่องค่าแรงขั้นต่ำที่น่าจะมีการปรับตัวนะคะเป็น450นะซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยบริษัทเราเองเราจ่ายค่าแรงสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นพอ once ที่รัฐบาลประกาศปรับค่าแรงขั้นต่ำเป็น450เนี่ยถามว่ามีผลกระทบไหมก็มีแต่ไม่เยอะนะซึ่งถ้าเราแคลออกมาดีๆเนี่ยถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ to sale เนี่ยจะต่ำกว่า 0.05% to sale ที่ปรับค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าใช้จ่ายสูงขึ้น ค่ะ
พวกต้นทุนเหล็กค่าไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีผลกระทบอะไรกับเราบ้าง
ค่าไฟมีผลกระทบแน่นอน เป็นเช่นเดียวกันกับ คนทั่วประเทศนะคะก็ค่าไฟมีการปรับตัวสูงขึ้นแต่เราก็มีการรณรงค์การปรับไฟการใช้ไฟในบริษัทนะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูเป็น unit การใช้ไฟในบริษัทเนี่ยจริงๆลดน้อยถอยลงนะแต่ถ้าดูเป็นมูลค่าก็จะสูงขึ้นมานิดนึง ค่ะ
ตอนนี้ออนไลน์ contribute สัดส่วนยอดขายได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ตอนนี้ประมาณ 1% ครับ
ทิศทางเป็นไงบ้าง
ทิศทางก็ดูดีขึ้นครับเพราะว่าแต่ละปีของตัวออนไลน์ก็คือโตเป็น double มาตลอดครับ double ถึง triple ครับ depend on year อย่างปีนี้ก็น่าจะ เห็นทิศทางที่ดีขึ้นของออนไลน์ครับ
เราเริ่มเปิดออนไลน์ครั้งแรกเมื่อไหร่นะคะ เมื่อปี
ประมาณ 6-7 ปี 6-7 ปีประมาณนี้ครับ 6-7 ปีแล้วก็เราก็เริ่มขยายฝั่งของตัว Lazada เองครับก็คือแต่ละ channel เนี่ยเราก็ขยายเป็นทุกปีไปเรื่อยๆอย่างปีที่แล้วเราขึ้นมาประมาณ 5-6 channel ครับ
ตั้งเป้าสัดส่วนออนไลน์ประมาณเท่าไหร่คะ ในอนาคต
ก็ aggressive พอสมควรครับแต่ก็เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงครับ
จะใช้กลยุทธ์อะไรในการทำให้ยอดขายออนไลน์เพิ่มขึ้นในอนาคต
ด้วยความที่เรามีสินค้าหลากหลายนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเราถามว่าโตด้วยเม็ดเงินเนี่ยโตด้วย revenue เนี่ยเราไม่ค่อยได้แคร์มากเท่าไหร่แต่นี่เราแคร์เนี่ยคือฝั่งของพวกGP หรือพวก profit ครับซึ่งเราพยายามที่จะ push พวก house brand มากขึ้นในฝั่งของออนไลน์แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเรามีการเปิด ช่องทางออนไลน์ที่เป็น แบรนด์ house brand exclusive ครับตรงนี้ก็จะทำให้ตัว GP ของเราดีขึ้นก็จะนำไปบริหารให้ เรามี growth ที่ดีครับ
ตอนนี้ House Brand มัน ทำยอดขายสักประมาณเท่าไหร่ของ ยอดขายโดยรวมครับ
ประมาณ 18-19% ค่ะ
จะมีการเพิ่มลายสินค้าขึ้นไหมคะแล้วก็จะแบ่งเป็นประเภทไหนอะไร
ถ้าเป็น House Brand มีเพิ่มลายสินค้าอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว นะคะจริงๆ ก็จะอยู่ใน3กลุ่มใหญ่ที่บริษัทเรามีก็จะเป็นส่วนของวัสดุก่อสร้างซ่อมแซมแล้วก็ตกแต่ง ค่ะ แต่แต่ละ ช่องทางบริษัทก็จะมี contribution ที่แตกต่างกันอย่างตัว Store Size L เนี่ยก็จะมีวัสดุก่อสร้างที่ค่อนข้างเยอะนะคะแต่ถ้าเป็น To Go เนี่ยเขาก็จะเป็นซ่อมซะเยอะ ส่วน e-commerce เนี่ยเขาก็จะเป็น ตกแต่งซะเยอะ
แบรนด์นายช่างที่ตั้งขึ้นมานี่คือเพิ่มปริมาณช่าง ให้ช่างรับงานได้มากขึ้นหรือยังไงครับ
มีสองส่วนครับก็คือมีทั้ง มีการรับช่างเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มี ยอดขาย per ช่างเยอะขึ้นพอสมควรเลยครับของปีนี้ครับ อย่างตอนนี้ก็มีประมาณ300ช่างครับที่อยู่ในมือ
รบกวนช่วยบอกเปอร์เซ็นต์สัดส่วนรายได้ของ กลุ่มวัสดุก่อสร้างกลุ่มซ่อมแซมกลุ่มตกแต่งอีกครั้งได้ไหมคะ
40 30 20ค่ะ
ไม่ครับ
40 30 30 ขอโทษนะคะตกเลขนิดนึง
อย่างปีนี้ครบรอบ 40 ปีครับทางเรามีแคมเปญอะไรที่ออกมาให้ลูกค้าบ้าง
ค่ะก็มีแคมเปญจับฉลากที่เรียนสักครู่นี้นะคะแล้วก็เราจะมีการจัดกิจกรรมในทุกๆจังหวัดที่เราอยู่นะคะ ในทุกลูกค้าทุกๆกลุ่มนะคะ
หมายถึงต้องมียอดซื้อเท่าไหร่หรืออะไร
ไม่เยอะค่ะประมาณ 2,000 นิดหน่อยค่ะ แต่มันจะมีเงื่อนไขอื่นๆตามมานะคะ เดี๋ยวยังไงจะมีน่าจะมีส่งเป็น fact sheet อยู่
ฝาก โปรโมทเรื่องแคมเปญ 40 ปีของดูโฮมอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตส่งไปให้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นสามกลุ่มธุรกิจเราปีนี้เราจะปรับขยับอะไรกันบ้างไหมครับอย่างเช่น service เพิ่มขึ้นหรืออย่างนี้
จริงๆตอนนี้ขยับในทุกๆส่วนเลยค่ะ อย่างธุรกิจดั้งเดิมเนี่ยเป็นไซส์ L เนี่ยเราปรับโครงสร้างภายในแล้วมันไม่ใช่การปรับโครงสร้างภายในก็คือทำให้มัน strengthen คือแข็งแรงขึ้น ในทุกๆวันเพราะว่าตอนนี้ ทุกๆอย่างมันเปลี่ยนแปลงเยอะเนาะค่ะทั้งเรื่องของ consumer behavior competitor คู่แข่งอะไรเงี้ยมันก็มีการปรับอย่างเงี้ยค่ะ e-commerce ก็เช่นเดียวกันนะคะก็ e-commerce เองก็ตอนนี้ก็อันนี้เสริมจากคุณเองก็อาจจะมีเจาะกลุ่มเพิ่มเติมขึ้นเพื่อขยายช่องทางในการขายส่วนดูโฮมทูโกเองเราก็มีการขยับในแง่ของการ คือดูโฮมทูโกเป็นธุรกิจที่เราก็ดูอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะว่าเรามันค่อนข้างจะลงไปที่ approach ไปที่ชุมชน นะคะ ก็ไล่ดูอยู่ตลอดซึ่งมันก็ทำให้เรามีการเติบโตอยู่ตลอดเวลา
ถ้าพูดถึงเรื่องคู่แข่งครับปัจจุบันเรามี market share ในตลาดอุตสาหกรรมเนี้ยประมาณเท่าไหร่ครับแล้วเรามีเป้าหมายที่จะขยับขึ้นไปเท่าไหร่
ตอนนี้ market share ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าจริงๆคือ มันหลายแสนล้านมากๆเนาะของเรายังอยู่แค่ประมาณสักสามหน่อยๆซึ่งผู้นำตลาดเนาะประมาณ10เอง นะคะก็ไม่เยอะเท่าไหร่
โตได้
โตยังมีโอกาสค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นร้านค้าดั้งเดิม
จะมีใช่ค่ะก็จะมีร้านค่อนข้างเยอะแล้วก็มีร้าน Modern Trade อยู่ 3-4 เจ้าประมาณสัก10เจ้าซึ่งมันอาจจะยังไม่ได้แชร์ที่เยอะมาก
นอกจาก3สาขานี้แล้วในอันนี้มอง ภาคหรือจังหวัดหรือสาขาที่เป็น เมืองหลักอะไรอย่างนี้มองไปยังไงต่อไปในแผนต่อไป
อ๋อก็อย่างที่แจ้งไปอะค่ะว่า plan ในการขยายสาขาเรา36นะคะเพราะฉะนั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจังหวัดใหญ่ๆตามหัวเมืองต่างๆที่เรายังไม่มี ค่ะ
หลายหัวเมือง
หลายจังหวัดค่ะที่เรายังไม่ได้ไปเปิดจังหวัดใหญ่อย่างภูเก็ตก็ยังไม่มีดูโฮม
คือดูโฮมตอนนี้มันแค่20กว่าๆเนาะมันยังเหลือพอสมควร
ยังมีหลาย
สต็อกสาขามันเยอะแล้วมันมีผลต่อการทำกำไรนะครับเพราะว่าสต็อกมันคือต้นทุน
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงที่เราก็กำลังบริหารจัดการในแง่ของสต็อกเพิ่มเติมนะคะในทุกๆปี แต่ตอนนี้เราก็มีการทำลงทุนระบบต่างๆเพื่อบริหารจัดการให้ดีขึ้นค่ะ
ทางดูโฮมมีนโยบายเรื่องของ Zero Carbon อย่างไรบ้างคะ
ปัจจุบันนี้ดูโฮมเองอ่ะตัว ปล่อย carbon emission บริษัทเราไม่ค่อยเยอะเพราะเราไม่ใช่โรงงานนะคะแต่ถ้าในด้านของรักโลกเนี่ยเราก็จะมีตัวโซล่าที่เราใช้อยู่นะคะในทุกๆสาขาเรามีติดโซล่าหมดแล้วนะคะแล้วก็ ก็จะเป็นปรับการใช้โฟล์คลิฟต์จากน้ำมันเป็นไฟฟ้า หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ของเราไม่ค่อยปล่อย carbon emission เลยค่ะ น้อยมาก
แล้วก็ part หลายหลายๆการกระบวนการภายในเนี่ยเราพยายามที่จะลดการ ใช้กระดาษลงนะครับพวก Lean Process เราทำให้ใช้เป็น พวก Digital Workflow มากขึ้นนะครับยังไงก็ไอ้พวกนี้ก็จะเป็น part ที่พยายามที่จะลดพวกคาร์บอนลงมาเหมือนกัน
เอ้ยโลโก้แบรนด์นี้มันใช้มานานหรือยัง
ปี62ค่ะ ตอนที่เราเข้าตลาดพอดีพอดี <laughs> ใช้ที่แรกคือวันเข้าตลาดหลักทรัพย์เลยค่ะ
อ๋อเหรอนี่เพิ่งรู้เลยเนี่ย
ใช่
เมื่อก่อนเป็นลายมือเขียน
อ่าใช่ เป็นฟอนต์ฟรีสไตล์
ตอนนี้ยอดขายอะส่วนใหญ่มาจากภาคไหนเป็นหลักคะ
ก็จริงๆจำนวนสาขาที่เราเปิดคืออีสานซะเยอะค่ะ
อีสานเป็นอันดับหนึ่งแล้วถ้ารองลงมา
ก็น่าจะเป็นภาค ตะวันออกภาคเหนือภาคใต้ค่ะ
ถามเทรนด์ราคาวัสดุก่อสร้างปีนี้หน่อยค่ะคิดว่าน่าจะเป็นขึ้นลงยังไงบ้าง
ไม่สวิงเหมือนปีที่แล้ว ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ชัดว่าขึ้นหรือลงใช่ไหมครับ
คือเราไม่สามารถกำหนดราคาตลาดได้
ในมุมมองคิดว่ามันน่าจะขึ้นหรือลง
มันมีสวิงบ้างเล็กน้อยเป็นธรรมดาอยู่แล้วค่ะ สินค้าที่เป็น commodity มันก็จะมีสวิงขึ้นสวิงลงบ้าง เพียงแต่มันสวิงน้อยกว่าปีที่แล้ว ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรครับ
จริงๆ ก็หลายปัจจัยนะคะ หลักๆก็จะส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่า Real Estate ฝั่งจีนอาจจะชะลอ ซึ่งก็เป็นสาเหตุให้ราคาเหล็กปีที่แล้วลดลงเยอะแต่ปีนี้นิ่งขึ้นค่ะ
ตัวฮาร์ดแวร์มันมีโอกาสที่จะมากกว่า 18-19% เรามองว่า
อ๋อมีอยู่แล้วค่ะ
สักประมาณเท่าไหร่
คือจริงๆเรา target 20ค่ะ
อ๋อ
20นี่ปีไหน
น่าจะปีนี้20ค่ะ
พอขยายสาขาเยอะขึ้นนะคะอันนี้ต้องมีแผนการขยาย DC ไหมคะหรือว่าหนึ่งแห่ง
ปัจจุบันนี้ DC เรารองรับ36สาขาค่ะ
ก็ครบ3 ปี
ค่ะใช่พอดี อย่างที่แจ้งทาง Investor ไปหลายๆท่านว่าเรามีการขยาย DC ประมาณปลายปีปีที่แล้วนะคะซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ค่าบริหารจัดการเนี่ยมันยังไม่ mature เท่าไหร่มันยังรองรับ Growth ได้หมายถึงเซลล์มันยังมาไม่ทันค่าใช้จ่ายที่ DC มีเพราะฉะนั้น GP ใน quarter ที่4ก็จะน้อยหน่อยนึงมาจากส่วนนี้ด้วยนะคะปัจจุบันนี้ DC ค่อนข้าง settle แล้วเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการ DC ก็ quarter 1ดีขึ้นกว่า quarter ที่4และ quarter ที่2ก็จะดีกว่า quarter ที่1ค่ะเพราะงั้นก็ implication ก็คือ GP ก็จะค่อยๆดูดีขึ้นเพราะว่า DC ติดลบน้อยลงค่ะ
ตอนนี้มีแห่งเดียวใช่ไหมครับ
DC มีแห่งเดียวค่ะ
แผนยังไงครับมีโอกาสเพิ่มขึ้น
ไม่มีแผนในการขยาย DC ค่ะ มีแต่แผนในการขยายสาขา ค่ะ
แผนการขยายสาขาที่ ใน3ปีที่จะไปสู่36สาขาเนี่ยค่ะ กับกลยุทธ์ต่างๆที่เรามีจะมีโอกาสทำให้เราขยับจากการ อยู่แชร์ในอันดับ4ขึ้นเป็นอันดับ top 3บ้างไหมคะ
ก็อันนี้ depend on growth ของแต่ละ peer ด้วยค่ะ ก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสค่ะ
มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
เรื่องของ CRM เรื่องของ Data ตอนนี้มีไปถึงไหนพัฒนาไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้เราทำได้ค่อนข้าง
ก็ ตัวCRM เราเพิ่งขึ้น System ไปเมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เริ่ม มาเป็น change เนาะซึ่งเริ่มใช้งานทีมงานเริ่มใช้งานขึ้นนะครับแล้วก็มีการเก็บ Data อยู่ในที่เดียวกันแล้วก็ทำให้ ทำพวก segmentation อะไรต่างๆได้ขึ้นง่ายขึ้นรวมไปถึงพวก case management นะครับทำให้แก้ปัญหาพวกเคสของลูกค้าที่แจ้งเข้ามาครับ รวมไปถึงทำเอา system เนี่ยมา plug in กับพวก loyalty point ต่างๆทำให้ลูกค้า redeem ได้ผ่านพวก LINE ด้วยครับ
ค่ะขออนุญาตคำถามสุดท้ายนะคะมีใครจะถามเพิ่มอีกไหมคะ
ตอนนี้
เรื่องการปรับราคาสินค้าหน่อย
ฐานลูกค้าประมาณเท่าไหร่ครับในระบบ ฐานลูกค้าในระบบประมาณเท่าไหร่ครับ
ใน System อยู่ประมาณ2ครับ2ล้านครับผม แต่ก็จะมีการ active หรือว่าการ revise ข้อมูลหรือว่าการ clean ข้อมูลทีนึงครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ